โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ
พอได้แล้ว
สับประหลาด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 
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
เออคุณ ผมขอโทษนะ พอดีแม่ผม
ปล่อย นี่มันครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เป็นแบบนี้อีกแล้วนะ แม่คุณเป็นบ้า คุณก็เป็นบ้า บ้าทั้งบ้านนั่นแหละ
สับประหลาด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 
รายงานสรุปของเดือนนี้นะครับ
ว่าซ่านกินข้าวว่าซ่านกินข้าว
นี่แม่ว่าซ่านเหรอ
ได้ข่าวว่าเป็นบ้าด้วยนะ ไม่รู้ว่าโรคบ้าเนี่ยเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า ว่าซ่านเป็นบ้าหรือเปล่าไม่รู้
คงใช่แหละ
กินข้าวนะคะ ว่าซ่านกินข้าวว่าซ่านกินข้าวว่าซ่านกินข้าว
นี่แม่มาได้ไงครับเนี่ย เฮ้ย
คุณแม่ของคุณเป็นอัลไซเมอร์นะครับ ตอนนี้ก็ระยะสุดท้ายแล้ว ไม่มีทางรักษาหายได้แล้วครับ ตอนนี้ก็ได้แต่ให้ยาแล้วก็ประคองอาการไว้ สิ่งสำคัญก็คือผมคิดว่าต้องมีคนเฝ้า 24 ชั่วโมง
ครับหมอ เดี๋ยวยังไงผมขอคิดดูก่อนนะครับ สวัสดีครับผู้จัดการ อาการแม่ผมอ่ะแย่ลงมากๆเลยครับ ผมขอเวลา
งั้นก็ส่งไปบ้านพักคนชราสิ พรุ่งนี้ถ้ายังไม่มาทำงานอีกก็ ต่อไปก็ไม่ต้องมาละเราไปอยู่กับแม่เถอะ
โอ้ย
ว่าซ่านกินข้าว
กินกินกินอ่ะ กินอะไรนักหนา แม่รู้ไหมว่าชาวบ้านอ่ะ เขาบอกแม่ว่าเป็นไง แม่เป็นบ้า แล้วผมเนี่ย ก็เป็นบ้าเหมือนกัน
ว่าซ่านไม่บ้าว่าซ่านไม่บ้าว่าซ่านกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยวสวนสนุกนะว่าซ่านเก่งที่สุดเลยอ้ามอ้ามว่าซ่านเก่งที่สุดเลยว่าซ่านกินข้าวนะลูก อ้าม เก่งมากเลยลูกอ้ามอ้ามอ้าม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วแม่จะพาไปเที่ยวสวนสนุกนะ <laughs> เก่งที่สุดเลยลูกแม่ อ่ะอ่ะ อ้ามว่าซ่านกินข้าวเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแม่พาไปสวนสนุกนะว่าซ่านกินข้าว
แม่ครับแม่
กินข้าว
แม่ครับ
ว่าซ่านกินข้าวว่า ซ่านกินข้าว ว่าซ่านกินข้าว
แม่ แม่ครับ
ว่าซ่านไม่ร้องไห้นะลูก ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไร เออ ว่าซ่านกินข้าวก่อนนะลูกอ้าม
ลูกคุณหลับอย่างนี้มา1 ปีแล้วนะครับ โอกาสฟื้นก็น้อยมาก คุณจะยังรักษาเขาต่อไหมครับ
ฉันจะรักษาเขาต่อ เสียเงินเท่าไหร่ฉันไม่ว่า ขอให้เขาฟื้นขึ้นมาก็พอ
แต่คุณใช้เงินไปเยอะมากแล้วนะครับ บ้านคุณก็ขายไปแล้ว ถ้าให้คุณหมอแนะนำ คุณหมอแนะนำว่า คุณต้องคิดถึงตัวเองด้วยนะครับ
ฉันไม่สน เขาเป็นลูกฉัน ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะรักษาจนกว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาค่ะ ว่าซ่านเดี๋ยวกินเสร็จแล้วแม่จะพาไปสวนสนุกนะลูก
แม่ครับแม่